สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรากลุ่มช้างไทยมากันที่สยามเนรมิตนะคะ เพื่อพาเพื่อนๆมาดูประวัติความเป็นมาของที่นี่ ไปดูกันเลยค่ะ
เธอเห็นขอบฟ้านั้นไหม สักวันจะพาเธอไป บนทางที่มีบางทีก็หกล้มไม่เป็นไร มีเธอเป็นเพื่อนร่วมทาง จับมือเคียงข้างไม่ห่าง แค่นี้ก็พอชีวิตก็มีครบแล้วทุกอย่าง อู้ทำทุกวันที่มีงดงามด้วยกันเชื่อวันดีๆมันจะรออยู่ที่ปลายทางอ่าอ่าอ่าแค่เธออยู่ข้างๆอ่าอ่าก็เปลี่ยนให้ชีวิตฉันไม่เหมือนเก่าเธอทำให้เธอนั้นคือฉันสวยงาม อ่าอ่าอ่าในวันที่เราเริ่มเดินทางแค่เพียงมีเธอเดินกัน
สวัสดีครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ภายในสยามนิรมิตแล้วนะครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยวหลั่งไหลกันเข้ามามากมาย เดี๋ยวไปชมกันดีกว่าว่าในภายในนี้มีอะไรบ้าง ตามกันมาเลยครับผม
ปีสองปีพี่ก็รวย ทำงานหาเงินไม่ก็หวย ถ้าหากไม่สวยจริงๆ เก็บใจเอาไว้รอพี่ก่อน จะให้น้องนอนนับเงิน จะทำให้เธอรวยจนขาดมันคงไม่เกินกำลัง แต่ว่าตอนนี้รู้ดีน้องเองเริ่มทนไม่ไหวเชื่อใจไว้ใจพี่ก่อนได้ไหม แล้วรักกันต่อไป รอพี่ก่อนได้ไหม จะรีบหาเงินให้ใช้ เอาไปผ่อนรถตู้เย็นรถไฟเครื่องบินให้เธอทั้งปี ตอนนี้ไม่พอใช้ มากัดก้อนเกลือก่อนไหม ค่อยวางแผนกันจะเอาอะไรค่อยว่ากันอีกที ตอนนี้
อันนี้ข้าวเม่าใช่ไหมพี่ทำทำจากอะไร
ทำจากเปลือกเอาไปคั่วแล้วก็มาตำตำให้เป็นข้าวเม่าแล้วก็เอามาคั่ว
เรา ข้างบนนี้คือมะพร้าวใช่ไหมครับ ต้องลองชิมดูเนาะ
และนี่ก็คือบ้านไทยภาคกลางนะคะ หรือเรียกว่าหน้าแล้งค่ะ
ของโซนหน้าแรงนะครับ เดี๋ยวพาไปชมด้านบนเลยดีกว่าไปไปดูกันเลยครับ
รู้ไหมว่าเราเจอกันครั้งแรกตอนไหน ความทรงจำเกิดขึ้นเมื่อไร เมื่อไรที่ทำให้เราสองคนเริ่มหวั่นไหว หรือจะเป็นในตอนที่คุณต้องนอนเสียใจ หรือในตอนที่เราต้องไกล ทำให้ผมได้รู้ว่าคิดถึงแต่คุณ และในตอนนี้ในเวลานี้ ล่วงเลยมานานเป็นปี ให้ดวงดาวนั้นเป็นเหมือนพยานว่า ขอสัญญาว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะ
ขนมครกชิมได้ไหมครับผมชิมได้แล้ว ได้แล้ว นี่ขนมครกสยามนิรมิต ลองชิมดูอร่อยหรือเปล่า
ร้อนมาก
พูดอร่อย
ร้อนมาก
อร่อย
และนี่คือเจดีย์ภาคเหนือตอนล่างนะคะ
เห็นไหมครับสวยนะครับเจดีย์ภาคเหนือตอนกลางเอ้ยตอนกลางตอนล่างพูดผิดมาเดี๋ยวตามมาชมข้างในกันว่ามีอะไรบ้างเดินตามเข้ามาเลยครับผมทุกคน
ตรงนี้
ก็มาสยามนิรมิตนี่อิ่มทุกคน ใช่ไหมครับ อ่ายังชิมไม่ได้นะครับ แต่นี่คือยุ้งข้าวภาคเหนือครับผมเดี๋ยวลองไปเดินดูกันว่ามีอะไรผมก็ไม่
เขานะคะ เชิญชมค่ะ
นี่เป็นข้าวไหมชาวเขาครับ ข้าวไหมชาวเขา นี่เป็นกางเกงนะครับกางเกงของชาวเขากัน
ลัง
อ้าวนี่คือรังไหมไม่ใช่ตัวไหม
ลังมันไม่มีตัวแล้วมันเป็นผีเสื้อไปแล้ว
เป็นผีเสื้อไปแล้วเหลือแต่รังนะครับเพราะว่า ใช่อย่างนี้ก็ทำให้ไหมไม่ตายนะครับเพราะว่ามันเป็นผีเสื้อไปแล้ว นี่มาดูมาดูวิธีการทอครับการทอการถักผ้าไหม
นี่คือเครื่องมือที่ใช้ในการทอผ้าเรียกว่ากี่ทอผ้า
สวัสดีครับบ้านปักใต้ยินดีต้อนรับกับผมเชิญชมบรรยากาศภายในครับบ้านปักใต้ยินดีต้อนรับย่างแรงเลยครับบ้านปักใต้มีนางลุงมีจักสานมีผ้าบาติกด้านนี้ก็ทำผ้าบาติกเป็นศิลปะเป็นวัฒนธรรมของบ้านปักใต้มาหลายหัวทุกคนครับการทำผ้าบาติกคนปักใต้ที่ว่าทำให้การต้องจิตใจแต่เรามีสมาธิโอรักธรรมชาติก็เป็นธรรมชาติ ครับจะอยู่อยู่ธรรมชาตินานๆครับคือการทำผ้าบาติกครับ
สวัสดีครับนี่คือเจดีย์ภาคใต้เจดีย์ภาคใต้ไม่ใช่เจดีย์เฮ้ยเฮ้ยถูกแล้วเฮ้ยพูดผิด สารใบลานนะครับผมทำสวยมากๆเลยอยากให้ลองมาดูกัน
เหมือนมีความรักแต่ว่ามันช่างว่างเปล่า เหมือนไม่ได้เหงาแต่มันเหงายิ่งกว่าก่อนเหมือนว่าฉันเป็นดังนกที่โบยบินแต่ไม่มีรังที่แน่นอน และในวันนี้จะทำให้เป็นครั้งสุดท้ายซิงเกิลสุดท้ายไม่เอาอีกแล้วความรักที่ง่ายๆจะมีแต่เธอคนเดียวให้ตายเริ่มชีวิตที่มีความหมายในมือของเธอ ไม่อยากจะจากไปไหน ก็อาจมีใครมากมายที่ต้องเจอแต่เพลงสุดท้ายนี้จะแทนความหมายว่าฉันรักเธอ แม้แต่ฉันยังไม่คิดว่าจะมีวันนี้เลยเพราะว่าฉันยังไม่เคยหยุดที่ใครเลยสักคนแล้วเธอนั้นเข้ามาทำให้รู้สึกว่าชีวิตต้องเริ่มต้น และในวันนี้จะเริ่มต้นเป็นครั้งสุดท้ายซิงเกิลสุดท้ายไม่เอาอีกแล้วความรักที่ง่ายจะมีแต่เธอคนเดียวให้ตายเริ่มชีวิตที่มี ความหมายในมือของเธอ ไม่อยากจะจากไปไหน ก็อาจมีใครมากมายที่ต้องเจอแต่เพลงสุดท้ายนี้จะแทนความหมายว่าฉันรัก นี่คือสิ่งที่ฉันรู้สึกและเธอเรารู้สึกบ้างไหม
อ่าก็คือเข้ามาในตอนนี้ก็คงเป็นช่วงสุดท้ายของพวกเราแล้วนะครับ
ค่ะ
วันนี้อยากจะบอกว่าพวกเราได้ความรู้ดีๆมากที่ได้เข้ามาเยี่ยมชมในสยามนิรมิตแห่งนี้ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมเก่าๆหรือการแสดงต่างๆที่ได้เจอในวันนี้ วันนี้อยากบอกทุกคนนะครับ ว่าให้ทุกคนเข้ามาชมที่นี่กันมากๆ ดีมากๆเนาะวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับแก้มวันนี้
เราได้ ดูวัฒนธรรมของหลาย ๆ ภาคของสมัยก่อนของประเทศเรา ไม่ว่าจะภาคเหนือภาคกลางภาคใต้
และในช่วงสุดท้ายนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปเยี่ยมจะเข้าไปชมการแสดงนะครับภายใน
ข้างใน
แต่ว่าเราไม่สามารถถ่ายทำได้เราขอจบรายการไว้เพียงเท่านี้เนาะแล้วเดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกันใหม่แล้ววันนี้อยากให้ทุกคนลองมาชมกันดูครับที่สยามนิรมิต
ถ่าย